สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมคุณครูนวพล ล่าบุศรีพร้อมกับครูบอย Channel นะครับ ก็ สำหรับ ครั้งนี้นะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาทำคลิป YouTube แนะนำการใช้โปรแกรมเช่นเดิมนะครับหลังจากที่ติดภารกิจไปนานครับก็ยินดีที่ได้พบทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ท่านผู้ชมนะครับคอยติดตามช่อง KrooBoy Channel นะครับตลอดมานะครับ สำหรับคลิป YouTube ชุดนี้ก็จะเป็นคลิป YouTube ที่จะแนะนำการใช้โปรแกรม ShotCut นะครับสำหรับผู้ใช้นะครับโดยเฉพาะผู้ใช้ที่เป็น beginner นะครับหรือว่าผู้ใช้ระดับเบื้องต้นนะครับ ผมเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยทำคลิป YouTube ให้เสร็จนะครับเพื่อที่จะ ได้เตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับจริงๆนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับหวังว่า ความรู้นะครับ ที่ได้แนะนำในคลิป YouTube ชุดนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เรียนรู้นะครับก็คือการดาวน์โหลดโปรแกรม ShotCut มาจากเว็บไซต์ของ ShotCut นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการติดตั้งนะครับซึ่งการติดตั้งก็ ไม่ยากอะไรนะครับติดตั้งเสร็จแล้วติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเป็นโปรเจกต์ของโปรแกรม ShotCut นะครับแล้วก็ จะได้เรียนรู้การเปิดไฟล์นะครับหรือว่าการ Import ไฟล์วิดีโอนะครับหรือว่าไฟล์รูปภาพนะครับหรือว่า เป็นไฟล์เสียงไฟล์ audio นะครับซึ่ง โปรแกรม ShotCut ตัวนี้นะครับรองรับไฟล์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ของ Apple นะครับไฟล์ .mov นะครับไฟล์ mp4 นะครับ ไฟล์เสียงก็รองรับได้หลากหลายนะครับรวมถึงรองรับ Alpha Channel ด้วยได้ด้วยนะครับวิดีโอที่มี Alpha Channel นะครับ ก็ถือว่า ดีทีเดียวเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สำหรับเจ้าโปรแกรม ShotCut ตัวนี้นะครับยังรองรับการทำวิดีโอในระดับ 4K ได้ด้วยนะครับคุณสมบัติ ที่ดีมากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาไฟล์วิดีโอเนี่ย นะครับหรือว่าไฟล์เสียง ไฟล์รูปภาพเนี่ยหลายๆ format นี่มายำรวมกันนะครับในโปรเจกต์เดียวนะครับถึงแม้ว่าไฟล์วิดีโอจะมี frame rate ที่หลากหลายนะครับเสียงจะมี ความละเอียดที่หลากหลายเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาผสมรวมกันในโปรเจกต์เดียวได้นะครับ นี่คือจุดเด่นนะครับของโปรแกรม ShotCut นะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็จะได้เรียนรู้นะครับในการนำไฟล์ที่อยู่ใน playlist นะครับ ที่เรา Import เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่าคลิปนะครับ หลังจากที่เราได้นำคลิปเนี่ย Import เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องเอาคลิปเนี่ย ไปตัดต่อนะครับอยู่ในไทม์ไลน์นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เรียนรู้ในการตัดต่อคลิปบนไทม์ไลน์นะครับ ตัดต่อ ยังไงนะครับ หรือว่าเอาคลิปมาต่อกันนะครับ เพื่อทำ transition นะครับ เรียนรู้การใช้ transition ประเภทต่างๆนะครับ รวมถึงเรียนรู้ในการนำเสียงนะครับ พื้นหลังนะครับ เอามารวมอยู่ใน โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ของเรานะครับวิดีโอของเราก็จะมีเสียงพื้นหลังที่น่าสนใจนะครับ หรือว่า background sound ที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ การทำ transition นะครับ ก็คือการใส่ลูกเล่นนะครับ ใส่เอฟเฟกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้รอยต่อระหว่างคลิปเนี่ยนะครับ มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ การ fade in fade out ของเสียงนะครับ ก็จะ อยู่ใน คลิป YouTube ชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ จะทำยังไงถึงจะทำให้เสียงเนี่ย มีการไล่ระดับของเสียงเนี่ยขึ้นลง นะครับ ได้อย่างนุ่มนวลนะครับ เรียกว่า fade in fade out นะครับ หรือว่ากระทั่งการใส่ข้อความเข้าไปในวิดีโอให้มีคำอธิบายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะแนะนำนะครับการ Export โปรเจกต์ของเราเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ โดยเรานะครับสามารถที่จะเลือกไฟล์วิดีโอในการ Export นี้ได้หลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MP4 หรือว่าเป็น Mov นะครับ หรือแม้กระทั่ง Export แค่เสียงเป็นไฟล์ MP3 ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะขอรีวิวโปรแกรม ShotCut คร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมคอยติดตามคลิป YouTube ชุดนี้นะครับ ต่อๆไปนะครับสำหรับผู้ใช้เบื้องต้น แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ